สนามตีบ้านห้วยขี้อ่าอำเภอเมืองจังหวัดแม่ฮ่องสอนจะเป็นนี่เนอะบอกไฟหมื่นแต่เป็นติดโวกัน อันนี้สังเกตว่าจะมีสีสัน มีลูกของค่ายเทคโนโลยีดอนใจ อยู่ในบอยู่ในนี่แหละครับ
เหรอ
ไอ้หนุ่ม
ครับผมสวัสดีครับ
แต่กะสาวแม่ฮ่องสอนงามขนาดเลยกะ
โอ้โทอย่างว่าเลิงเจริญครับ
เลย
นี่ฮะเนาะนี่
เออแต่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 
ก็ท่อ
เอออย่างอี้เลยเนาะ
ครับอันนี้เมียไผ่หมูนะ
โอ้ยเต็น
นะวะ
ไอ้น้องไอ้น้องไอ้น้องก้าว่าจะมานอนกี่คืนครับ
เจ็ดครับ
เจ็ด
เจ็ดคืนนะครับเอาจนตางเสี่ยงนะกะมือได้ที่หนึ่งหรอก็เอาจนตางเสี่ยงนะกะ
เจ็ดคืน ครับ แล้วก็ลวดปิเอาเศร้าคนกำป้ายไปตัวเนาะ
ครับแม่น
ไปงาน
ไปเอาไปทำสักสองคนครับ
สักสองคนเนาะ
หมู่บ้านละคน
ครับ
ครับ
ไอ้ไทยนี่ลบไปเลยเนาะ
ครับก็เอากระเลียงว่าได้เอาง่ายดี
<laughs> โอเคเดี๋ยวหอยไปซ่อกันเนอะ <laughs> เดี๋ยวหอยไปซ่อ
ครับผม
พอพอก่อน สวัสดีครับป่าพรครับ
ครับสวัสดีครับ
วันนี้ค่ายอย่างครับ
อันนี้ค่าย ไอ้ไอ้บุญไอ้ก็ เนี่ยบนลืมมาฮะ
<laughs>
เสื้อเสื้ออยู่เนี่ยเทพสำราญครับผม
เทพสำราญอยู่อำเภออย่าง
ครับครับ อยู่ในตัวอำเภอเลยครับ
ตัวอำเภอเมืองเนี่ยนะครับ
ครับอำเภอเมืองเลยครับ
วันนี้เทพสำราญเอามากี่กระบอกครับ
อาเทพสำราญมาสี่ครับ
สี่กระบอกวันนี้จะเอาแชมป์หนึ่งสองสามสี่เลยไหมครับ
โอ้ถ้าเป็นได้ก็ยิ่งดีครับ
นี่นี่นี่มันเน่นะมันเน่เนาะมันเน่เนาะ
<laughs> ครับครับวันนี้วันดี
อ๋อวันนี้สุดฝีมือเลยเนาะ
ครับ
วันนี้ทีมงานมีหลายอยู่ครับ
ก็เยอะอยู่ครับนะครับ
อ๋อนี่นะครับ
เห็นครับแม่นหมดครับ
โอ้วันนี้ผมจะได้มาพอฝีมือของพี่น้องสลาบอกไฟทางแม่ฮ่องสอนนั่นเนาะ
ครับ
วันนี้ขออนุญาตเข้าพื้นที่เนอะ
ครับผม
ขอบคุณนะป่าครับ
ครับครับ
ม่วนอยู่นำ
งานประจำปี
งาน
ของแม่ฮ่องสอนนะครับมาม่วนกู้ปีครับ
ครับ มาอยู่แล้วเนาะ
ครับมาอยู่แล้วผมอยู่ติดนี่มันได้แล้วครับ
ติว
อยู่ตั้งเข้ามาสนามบอกไฟนี่มันได้แล้วครับ
อ๋อบ้านอย่างอ่ะ
บ้านห้วยเดื่อครับผมอยู่บ้านห้วยเดื่อ
อ๋อบ้านห้วยเดือนี่บ่ได้เนาะ
ที่เดียวกับอนุรักษ์ที่ฟังแม่ฮ่องสอนแล้วครับอ๋อซุ้มเดียวกันแล้วครับ
อ๋อกลุ่มเดียวกัน
อันนี้มาแอลหาอันเพื่อนเพื่อนฝูงๆนี่ครับ
ไม่อยากกันนะครับผม ครับดีแล้วครับดีแล้วครับ
ครับผม
ยินดีดีใจที่ได้ป้ากันครับผมขออนุญาตเข้าพื้นที่เนอะ
ครับ ครับผม
ขอบคุณครับป่าครับ
ครับเต็มที่ครับเต็มที่ครับ
ครับ ครับผม
ครับครับ ปีนี้ เวลาป้ากับหาใหม่
ครับป้ากัน
เอาบอกมือล้วนเลยไปเอาก่อน
ผมผมเก็บเสียงไว้แล้วเนอะ ผมเก็บเสียงไอ้กุ๊กไว้แล้วเนอะ
โอเคครับ นักรบย่อมมีบาดแผลแต่เลิกจะน้อยหมูจะใหญ่น้อยหมู
นี่ จะจี้แล้วกันนี่ โอ้
เดี๋ยวก็เสียว
ป่ามาบอกเดียวเนาะ
ครับผม
จากที่ไหนครับ
อันนี้จากซุ้มระบงแดงครับ
ซุ้มโป่งแดง อยู่อำเภอยังไง
อำเภอเมืองเนี่ย
อำเภอเมืองนี่เนาะพี่น้องอำเภอเมืองนี่ก็แปลงบอกไฟนักหนึ่งขนาดเลยเนาะ
ครับนัก
โอ้เห็นมีจัดหลายค่ายนะ
แม่นละครับ
แต่วันนี้เอามาบอกเดียว ได้เบอร์อย่างครับ
ได้เบอร์ที่ร้อยหนึ่ง
ร้อยหนึ่งปวดทอเกือบร้อยสาวกันนะ
ร้อยเอ็ด
ร้อยเอ็ดร้อยเอ็ดเนาะ
มาจากร้อยเอ็ดเลย
มาจากร้อยเอ็ดเลย <laughs> ขอบคุณครับป๋าครับ
ครับ
เอาละครับตอนนี้บอกไฟแต่ละบอกก็มาจุกันที่นี่เพื่อจะฮื้อขึ้นจี้ต่อไป นี่มันมี คนกำป้ายตัว สีจมปูนี่มาใจแผลที่ไหนอนุรักษ์ขี้เฟา บอกตีแต่ไหนครับ
บอกที่อันหกหกสิบเอ็ดครับ
หกสิบเอ็ดต่อจากปุ้นเนาะ
ครับ อ๋อนี่อันห้าสิบแปดนะครับ
อ่า ห้าสิบแปด
ห้าแปดของเฮาหกสิบเอ็ดมารอก่อน
หกสิบเอ็ดปุ้นปุ้นห้าสิบแปด
ครับ
อ๋อนี่หกสิบเอ็ดของเราของ
ครับเพื่อบ่เป็นการเสียเวลา
ดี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 
แม่นะครับเฮาเฮ่งหน่อยครับ
ครับ
กลัวฟ้ากลัวฝนนะครับ
แม่น
ครับเดี๋ยวเปิ้นบ่ได้จีอ่ะ
แม่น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 
ครับ
พอเบอร์ใต้นี่ยุ่งนะครับ
น่ากะเบอร์ใต้ใต้นี่นะ
ครับ
เอออันนี้จะใช้เวลาในการจักลากขึ้นหน่อยเนาะ
แม่นะครับ ถ้าคล่องก็ถ้าเข้ามือกันก็โวยแล้วครับ
อืม ครับ
โวยเหลือเฮาเตียวขึ้นนะครับ
อ๋อแต่นี่นะโวยกว่าถ้าคล่องมือนี่นะ
ครับ โวยกว่า ถ้าคล่องมือ ไอ้หมู่ถ้าเอาบอกไฟมาละไว้อะครับ
ครับ
เอาเข้าไปเฮามัดแล้วเฮาจักเลยอะครับเฮาบ่เป็นการได้เตียวลงแล้วครับอ๋อ มันจะโวยกว่า
โวยกว่านะป่ะเดี๋ยวไปบอกก่อน ให้กำลังใจครับ อ่าลุ้นลุ้นลุ้นกันลุ้นกัน ลุ้นกันครับลุ้นกันครับ ทรงผมนี่มันนึงไล่เลยนะ <laughs> วัยรุ่นครับ ก้าทรงผมกันเลยกินกระทีมเนี่ยวัยรุ่น <laughs> วัยรุ่นเหลือเกินเนี่ยปอสลาพันธ์ส่งเข้าประกวดนี่ <laughs> นี่คนกำธงนะฮักอันนี้ทีมอย่างลูก พุทธบุตร อืมนี่มีป้ายตัว <laughs> จากทีมพุทธบุตร ครับ อ้าวมีการสลับตัว เป็นจะได้ถึงสลับกันครับ
อย่างเหรอ
เป็นได้ถึงสลับกันครับ
อ๋อเป็นอย่างครับพอดีเราสิ้นได้หมายครับ
อ๋อโอเคโอเคโอเค อันนี้เพิ่นจะต้องใส่หลอดตั้งแต่นี้ก่อนแม่นเนาะ
ครับผม
กรรมการก็ตรวจในในในตัวเลยเนาะ
แม่นแม่นครับ
อืม
แต่ก็ต้องมาเร็วต้องขึ้นกันสองกระบอก ตึงเลยตึงเจออีกโอเคโอเค
นี่อันนี้บรรยากาศ
อ่าพระหลวงถ้าเป็นไงครับ
ก้างบ่อไฟอำเภอเมืองจังหวัดแม่ฮ่องสอนนะครับ
ขอถามหน่อยขี้นิ้วครับวันที่สามสี่
ปีนี้ต้องไปแก้ตัวใหม่ตีห้วยลานเนาะมันก็ยังเดียวกันนะเนาะ เอาโว่ออกไปก็เป็นห้วยลานนั่นแหละ
วันนี้ก็บอกมีไหนเนาะสีไหวเนาะมีสนามบ้านเฮาที่เดียวเนาะ ครับผมมีไหนละ อ่าตังแม่สุยะว่าใดเหรอตังน้ำการว่าจะมีก็ครับบอกไฟ อ่าพระหลวงว่าใดครับมารายงานตัวเนาะ มาอยู่พระหลวงแม่สุยะพวกเขาชอบอยู่แล้ว
ก็ตกตกใจว่าเข้ามาได้บอก
มีการบริกรรมคาถาวันนี้เอาเกจิอาจารย์มาหลาย
อื ม
มันยังเจ้าอยู่
พี่บ้างพี่บ้าง
มัน มันบอกเข้าที่เข้าตากันแก
เอาที่ห้องกระถางจมเนาะ
ได้ติดตาม
กำลังไหว้
เอาละครับเรียบร้อย
ครูงานก่อน เอาละ ไหว้ครูเรียบร้อยก็ขึ้น
ไหว้ครูเรียบร้อย ลุ้นกันลุ้นกันครับให้กำลังใจ พิธีการเอาขึ้นตีก้างบอกไฟตีอำเภอเมืองจังหวัดแม่ฮ่องสอนนะครับจะเป็นเจ้าอีขึ้นไปละ แล้วก็มีเจ้าหน้าที่ของเทศบาลอำเภอเมืองแม่ฮ่องสอนเป็นคนจักลากขึ้นออกแหงขึ้น แล้วก็พี่น้องสลาบอกไฟก็กำหาง และมีคณะกรรมการอยู่ตั้งบนคอยเอาฮือคนก้าง ก็เดี๋ยวเขามาบอก วันนี้มั่นใจเนาะ
มั่นใจครับ
นี่วันนี้จะต้องเอาแฮมแชมแฮมแฮมปีนึงเนาะ
ปีครับ
แฮมปีนะครับผม
ป้องกันได้
ครับผม
คณะกรรมการโปรดทราบ เจ็ดพันเออได้รับได้รางวัลที่หนึ่ง คือเนื้อ
หกสิบเอ็ดไปเจอตะปุ่นนะครับ
นี่ได้ที่สอง
พุทธบูรณ์นี่เทพบั้งไฟโอ้จำประวัติไว้ครับ
หกสิบสอง
อ่านะครับ
แสนตำราลอยสะเก็ดอยู่นี่
โอ้กระบอกนี้ก็ได้รางวัล
ครับติดรางวัลแล้ว
ได้รางวัลอยู่ โอ้คืออะไร
เสียงเพลงครับ
เจ้าของตลาดไฟกับทีมงาน
ไปหกสิบสาม
หกสิบ
หกเก้าเจ็ดสิบพร้อมมาที่พักเลย
มามามาที่พักออกไปนี่เลยนะครับอ่ายังว่างอยู่แถมหลายอยู่นะครับง่ายดีเนาะโอ้อันนั้นทีมงานเลยนี่ มาเดี๋ยวนี้เร่งเรียมแล้วเตรียมแล้วเตรียมตัวก็เรียกว่าต้องเข้าที่เข้าตากันแล้วก็พร้อมแล้วก็พร้อมมาได้แล้วนะครับอืม
กลุ่มอนุรักษ์ขี้เฝ้า
แต่ละกระบอกโอ้
โอเค นะครับได้เฮแล้ว นะครับหกสิบเอ็ดกระบอก รวมถึงกระบอกนี้ด้วยนะโอ้โหอะไร
เอาละครับ ป่ากุ๊กเตรียมตัวของคอถาแล้วครับ
ครับผมเบอร์หกสิบห้าครับช่วยกันเชียร์
หกสิบห้าเนาะ
กรรมการแหงปอ
ด้วย
ครับผม
งัวเขาก้อม
คอประเก็ตเลยตามเตื้อเพราะว่าเขากำลังเดินทาง
งัวเขาก้อม
งัวเขาก้อมครับ
มา
วันนี้งัวเขาก้อมไม่กุ๊กเอามากี่กระบอก
กึ่งร้อยป่ายไปได้เนอะประธาน
บอกเดียวครับ
บอก
กรรมการ
เหลือ
เดียวเนาะ
เนอะ
วันนั้นครับเหลือวันนั้น
<laughs> เลย
เหลือวันเป้านะครับ
จับ วันเป้าเนาะครับ
ผมมาเราเอาไหมครับ
มา ไอ้กุ๊กไปแล้ว
หกหกเจ็ดหกแปดหกเก้าเจ็ดศูนย์นะครับเข้ามาเลยครับ หกหก หกเจ็ด หกแปดหกเก้าเจ็ดสิบครับ มาที่พักได้เลยครับ
มาต้องบอกว่า บอกไฟนี่เป็นของใครเป็นของป่ากุ๊ก คนดังแห่งจังหวัดเจียงใหม่ เมียงนัก ตึงพะเยาตึง โอ้แม่ฮ่องสอนก็มี มีฮะจันทบุรี
ลุย
อ่าไปแล้วครับ ผมก็แซวเคี้ยวเล่นมาเลย เป็นยัง ต่อ ไปละปากกุ๊กไปละ
ที่หกสิบหก